สวัสดีค่ะ เจนเทน Channel นะคะ วันนี้เราได้นำพาท่านผู้ชมมาถึงพญาเต่างอยแล้วบริเวณพญาเต่างอยนะคะ แต่ตอนนี้ก่อนที่เราจะไปถึง ไปกราบไหว้สักการะพญาเต่างอยให้เรามาถึงจุดแรกก่อนคือ แม่ตะเคียนนะคะ เราจะมาไหว้แม่ตะเคียนก่อนขอพรแล้วก็ไปบึง สิ่งที่ต้องการนะคะเราจะมาดูกันนะคะ ไหว้สักการะ ด้วยดอกไม้ แล้วก็ธูปเทียน สักการะดอกไม้ธูปเทียนนะเอาเห็นพวกกันแล้ว อ่า ก่อนเขาจะไป ดูแปลงเขามาเบิ่งนะคะ เสียงโศกเสียงเซียมซีเบิ่งเลข โอ้ยคือลงมาหลายค่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหม ลงมาหลายโพดเอาอันเดียวนะเจ้าค่ะ คุณแม่ทั้งสามค่ะเอาอันเดียว เอาไม่เดียวเลยแล้วค่ะนะ เอาที่เด็ดๆเด้อค่ะเด้อ โอ้ย จะไหนจะลงทางละสองละสาม โอ้ยแปลว่าเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่เนาะเอาสาธุเอาใบเดียวเด็ดๆเด้อเจ้าค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ที่เด็ดเลย ไม่เซียมซี่ของเจ้าแม่ตะเคียน ทองนะคะ เจ้าแม่สำเภาเจ้าแม่ดวงแขนและเจ้าแม่แพร่ทองนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บ่สนับสนุนให้ซื้อเลขใต้ดินนะสนับสนุนให้ซื้อ ลอตเตอรี่นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะเห็นนะคะ เห็นนะคะ นี่คือ เซียมซีของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ เข้าจะไปเบิ่งอีก รูปแบบหนึ่งนะคะ อันนั้นแม่อยู่ไสนี่ แป้งแม่ดิ
มันอยู่เทิงรถเด้เจ้าของบ่เอาลงมา
อ้าวแป้งเจนเทินอยู่เทิงรถประสันบัติว่า มาค่ะมา เอ๊ะเขาดีก็ได้ ถอยมาทางนี้ดีป่ะ เอามองนี่ล่ะเด็ดเด็ดลวด เอาไปฝากนะคะ เจนเทินสิผ้าเบิง มองนี่ล่ะ จะมีอันนี้ล่ะ พักไม่ใช่แม่ อ่ะ มาผู้ใดตาดีได้ มาเพิ่งดู ป๊าดเจนเทินเหลียวเห็นพิเศษเลยแหม เนี่ยอยู่มองนี่แล้วเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ป๊าดบ่อยากบอกว่า เดี๋ยวเห็นบ่คะเรียนคือเจนเทินเบิ่งบ่คะนี่เลขหยังนี่ เบิ่ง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 มึงตัวหยังนี่ตัวหยังนี่ นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่ง อ๋อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ่สนับสนุน ให้เล่นใต้ดินเด้อค่ะเด้อสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกไปนี่เจนเทินก็สิฟ้าวไปซื้อเลยนี่นะอยู่ไส